เอาพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งตลาดตะเล่เด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะอ่ะ มาเบิ่งตลาดตลาดวันอาทิตย์
บรรยากาศ ตลาดบ้านเฮาอืม
ตลาดตะเล
แม่น
ตลาดบ่พอมีตะเลเอ้ยอีหยังเนี่ย
แนวขายหลายอันหลายอย่างพี่น้อง หึบักนาว
นี่พ่อใหญ่ผาน
ฮะ
เอาบักกอกบ่
ฮะ
เอาบักกอกบ่
ไปตำเนื้อบักฮวงบ่เนี่ยจัดตลาดบ้านเฮานี่จัดของบ่เรียบร้อย
เจ้าก็บ่รับมุงเนาะพ่อใหญ่ผาน
บ่อีหลีตลาดบ้านเฮาจัดบ่เรียบร้อย
เจ้าคือบ่ถามว่าอั่นบักกอกอีหยังเจ้าก็คือบ่ว่า
กูสิไปเข้าใจอันหัวมึงบอกว่ามึงสิคิดหยังในใจมึงสิให้กูเว้าหยังน้อยนี่แต่แต่แต่งกูแต่งกู นี่ตลาดบ้านเฮานี่มันจัดบ่ถูกระเบียบเรียบร้อย
แนวใด
เออเอา
เอาจัดให้ไหม
นี่ บักกอก บักกอกอันนี้ต้องอยู่กับบักฮุง
อืม เออ
มันซื้อไปมันสิซื้อไปตำกับบักฮุง
จัดเป็นชุด
อันนั้นมากวางน้ำ
บักกอกอันนี้บักกอกน้ำตำใส่บักฮุงบ่ได้
เออ
ต้องอยู่คนละส่วน
เออ
ให้ชัดเจน
อืม
นี่
จัดระเบียบให้แม่ฟังได้แล้วนะ
แมน
มือมือรุ่น
นี่บักหูดบักนาว
โหด
มือรุ่นไม่จานไหนสักก็ได้ติทายอยู่
นี่บาดนี่
นี่จังสี่กับบ่ได้นี่จังสี่
อิหยัง
จังสี่หอมเปรย์
เออ
อันนี้ผักอีเลิศ
เออ
อันนี้มันเสียไปล้อมอ้อมใส่คูกับนี่
อืม
มันก็ต้องอยุคูกันจังสี่
อ๋อ
เออ
จั่งซั้นบ่
แมนหัวยิงไข่เพียบัดนี้มันหัวยิงไข่
อืม
ขาวอาสิซื้อเด้อไปอ้อมนี่
อืม
หานี่บ่เห็นอันนี้เด้บัดนี้
อืม
ไปหาไปเอาร้านใหม่อีกพุ่นผักบัวพุ่นอยู่พุ่น
เออ เขาเลยสิไปร้านใหม่
เออ
บ่ถูก
อืม
โอ้ยบัดนี้
บ่ผ่านบ่ผ่าน
แม่ค้าปากบ่ออก
ไอ้ข่าวบอกว่าออกเลยผู้ซื้อมาบอก
แม่ค้าแม่ค้าปากบ่ออกเลย
บ่ไหวบ่ไหว
เอาซอเพิ่นคักๆแล้วบ่หยังจักแนว
เอา
โอ้ย มาเอาบักพริกแน่นี่เราบ่เอาก็ได้
ฟังแต่ว่ามาตลาดแต่กูบ่ได้มาซื้อของตลาดเลย
นี่แหมเอาบักพริกนะ
ฮะ
เอาบักพริกนะ
บักพริกเชือกบาทท่านนี่
พริกสิบบาทจ้า
เผ็ดบ่นี่
มึงลองชิมมึงบ่หน่วยแดงๆนี่มึงคิดว่ามันสิหวานซั่นบ่
แหงแดงแหงหวาน
สิบบาทบ่ยาย
จ้า แหงแดงแหงหวาน
แห้งแดงแห้งหวานสิ
ผักบัวน้ำแน่น่ะผักบัว
เอาผักกาดบ่ผักกาดปลูกเองบ่
ปลูกเองจ้าปลูกเอง
ใส่
บ่มีฉีดยา
บ่มีฉีดยา
แม่นหดเอากูเห็นอยู่หมู่บ้านนี่
ปลอดสารบ่นี่
โพลีดอนใส่บัวหดเอาเลย
เอาป่ะจ้า
แม่งบ่มี เอาว่านั่นเขาเธอถามนั่นน่ะ
เอาเอาเอาอยู่
จ้า
เออเอากับว่าเอาเบาแห้งๆนะอืม
อืมจั่งซี้ล่ะออกจากบ้านแล้วเป็นก้าวคือหยังนี่เด้
ไปท่านนี่ได้ไป
จ่ายเงินเราไปอะ
แกมาแม่จ้าเศร้าหนึ่ง
เข้าพอดี
ค่ะ
บ่ไหวบ่ไหววิ่นวิ่น
เดี๋ยวหมูจังจังสิออกมาเอาหมู จ้า เพราะว่าใส่โทรศัพท์สแกนตลาดบ้านเฮาพี่น้องของกินเยอะแยะ
อืมของกินเยอะแยะเลย
ตลาดตลาดบ้านเราไม่แพ้ตลาดที่อื่นแม่นบ่
ยังจ้ามามาก่อน
โอ้โทษแม่โทษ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 ค่ะ
แม่ก็บ่เห็นคือกัน
นี่นี่คือตลาดบ้านเฮาอีหลีนี่เห็ด
ได้เฮ็ดมาไทยนั่นแน่
อืม
เห็ดไข่
เห็ดใครอะ
เห็ดไข่ปะ
มีไข่เป็ดพร้อม
ฮะ
เห็ดไผ่นี่
เห็ดไผ
เฮ็ดเจ้ากันเจ้าซื้อ
โอ้
กันเจ้าซื้อก็เฮ็ดเจ้า
เห็ดร่วมเนาะ
เห็ดรวม
ไก่บ้านก็มี
เห็ดแดงก็มี
อืม
เห็ดปวกก็มี
เฮ็ดปวกมีดอกหนึง
เออเอ
จ้า
โอ้ได้หลายอยู่
อย่างอ้อมดงก็บ่ได้หลายปานนี้เด้
บ่นี่มีเฮ็ดปวกมีดอกหนึง
โอ้ยสองอยู่แม่นี่นี่เดี๋ยวนี้ตูมแน่อยู่นี่เห็ดปวกจิกบ่ฮะ
เฮ็ดปวกดอกเดียวแหม่
บ่
อันหมูมันดอกใหญ่ๆแหม่
เอ้าคือบ่เคยได้ยินชื่อนี่จักเที่ยเนาะ
อ๋อ
มีโพด
เห็ดปวกดอกเดียวติ
เห็ดปวกดอกเดียว
มื้อนั้นผู้ไปเบิ่งหนังน้ำเจ้าบักอันน้อยๆบักกะเทย
เออ
มันหวานไปเก็บดงมาตุข่อยมันได้สี่สิบดอก
ดอกเดียวนั่นน่ะ
เออ มันเว้าสู่ข่อยฟัง
ผู้ใด
มันได้สี่สิบดอก
ผู้ใดตอบ
เออหม้องละดอกสองดอก
เออ มันมันว่ามันบอกไม่ใหญ่ข่อยได้สี่สิบดอก
อืม
พี่กายตุข่อยได้พูดตาพุ่น
เห็ดปวกดอกเดียวนั่น
เออ
สั่นแล้ว
ฝนตกลิ้นตุข่อยไปเก็บ
ป๊าด
ประมาทบ่ได้เด้เห็ดปวกดอกเดียว
เออ
ขนาดดอกเดียวยังได้เป็นตาหน่อย
จุ่มหนึ่งเออแมนอยู่
เออ
จักสิดอกใหญ่บ่เนาะ
บริเวณนี่มันสิออก
แต่ว่า
มื้อนั้นพ่อ
ใครอยู่ได้เนาะว่าแต่ว่าแต่เห็นมันได้เอาโลด
อืมเป็นหยังก็พอ
ว่าแต่เห็นนี่มันได้เอาโลด
ว่าแต่เห็นมันได้โลด
บ่แลนหนี
เออคันจักกบนี่ยังเสี่ยงอยู่จักสิได้บ่ได้เห็นแล้วก็ได้
เออ อืม แม่นอยู่
มันก็บ่เสมอไปเด้
อือ
เห็นดอกนี่แล้วหาหมู่มันแง่กลับมา หาหม่องบ่พอ
จ้าเก้าจ้า
แม่นบ่
เอาย่างย่าง
หือขนมหวานบ่แม่ค้า
อุ๊ย
หือ มีฮอดซิมติโอ๊ยอย่าเว้าเป็นตาข้อยนายหลาย
เอานี่ไว้แต่ออกมาหอนไม่ใส่กล่องมาเลย
หือกินบ่กันไปหน่อย
มื้อนี้มื้อนี้ของหวานเต็มคาราเบลเลยมื้อนี้
ข้อยมึนตาก็บ่ขึ้นนี่ข้อยหนักน้ำตาลเบิดแล้วยัง
ของหวานเต็มคาราเบลอีหลีมื้อนี้
มันทั้งบวชแตงทั้งหมักลำไย
โอ้ยมันนอกค่ะบวชแดง
บวชแต่ง
บวชแตงสำบายเด้มันบ่ได้แห่นาคตัวโอ้ยตลาดใหญ่ๆก็พอหาแนวกินกินก็บ่มีเงี้ยขายดีบ่งานนั่นเรื่อยๆแล้วว่ะ
ออกเลยค่ะ ออกแล้วค่ะ
ป๊าด สวนใครนี่
อันนี้สวนเจ๊ยาค่ะ สวน
อ๋อ
เฮียต้อมก็ออกแล้วค่ะ
เฮียต้อมก็ออกแล้วเปิดสวนแล้ว
เออ
กินถาผาล่ำพี่น้อง เดี๋ยวนี้กำลังโอ้ยสวนแถวบ้าน
เขาให้มาโปรโมทให้ค่ะ
ยายน้อยนี่เต็มเลย
อืม
เข้าไปเลย
อืม สวยๆ
อืม
เพิ่งเปิดสวนใหม่
อันนี้ลูกจิ๋วดิ
ช่วงนี้ อันนี้ลูกจิ๋ว
อันนี้ อันนี้รุ่นน้อย
อันนี้รุ่นน้อยอยู่
อันนี้รุ่นน้อยราคาถูกค่ะ
อันนี้ให้ซีมนั่น
ถ้าเบงเบงอ่ะ
อันนั้นให้ซีมไว้
อาจจะให้ซิมค่ะ
อ๋ออันนี้ให้ซิม
อืม
ให้ซิมก็ยังมี
ให้ซิมค่ะ
มาพี่น้องมาขอพาซิมซิมแล้วเฮาเมียเลย
ซิมซิมโลด
เพราะว่าถือว่าตลาดบ้านเฮามันมันง่ายเด้
ออก
ไปทางอื่นเพิ่นบ่ให้ซิมมาง่ายเด้
ออกแล้วแม่ไปเด้อ
น้อยๆกรอบบ่
ทางบ้านน้องงาวพุ่นละ
กรอบบ่
หืม
ตั้งคนนี้ฟังคนละติ
อืม
เดี๋ยวมาทายเอาหนาแม่
เป็นเลยพยาผาน แม่แดงแล้วออกกล้องไข่หลายรอบเลย
ข้าควายอยู่ควายควายออก
อืม น้อยน้อยๆเกียบหวาน
อืม
หวานกำลังดี
อืม
อืมเดี๋ยวมันหูเรื่อง
เอาพี่น้องตอนนี้กำลังเปิดสวน อินทผลัมมาเลย
หน่อยมาก
แถวบ้านพญาพานนี่ล่ะ
เดี๋ยวจะกลับขึ้นมาเอานะ
ขายสวน อิ่มแล้วแม่แดงหัวปากบ่ออกแล้วแม่แดง
ไป ซิมไปไปไปหอดสวนข้าเจ้าโลด
อ่า
ย้อนแม่เฒ่าเนาะลูกว่า
แม่ได้หยัง
เอาเขา
หมากสตอ
สตอจ้าสตอเด้อค่ะเด้อ
หมากสตอ บ้านเขาก็มีสตอสิแม่
นี่มาตาเซ่พุ่มน่ะ
ป้าน
สั่งเขามาให้สตอสวยๆจ้า
พ่วงเท่าไหรเนี่ย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทพญาผาน กินแล้วหามเบากัน
ขอหลายๆ
ข่อยเอาน้ำเขาไปโลหนึ่งมือนึง
นี่มาเอื้นอุดหนุนเราผักอีตู้อหยังกับว่ากันไป แต่ว่าอย่าเอาบักสตอเถอะ
เอาเป็นหยังสตอตัว
เอา
กินเข้าไปยามใดเป็นคือเก่าอยู่เป็นบักสตอคือเก่าอยู่สองมือก็เป็นบักสตออยู่เว่ากันบ่ฮู้เรื่องบักสตอ
แซ่บแหม
มันแสบเนาะ
ฮะ
สตอสตอ
แซ่บแต่ยามกินน่ะ
อืมต้องสิเอาหยังไปกินพญาผานต้องสิเอาหยังไปกิน
จานละสิบบาท
ป้าบักพริกแซ่บแซ่บแต่ละสิบบาทค่ะ
อันนี้เป็นตาเอาอยู่นี่
ไอ้ผักซี่จะได้บ่ซี่ไทย
เอาบ่เอาน้ำเหล้านะ
มาเท่าไรแม่
โอ้อันนี้ก็เฮ็ดมันง่ายถึงอยู่ตัวเนาะถ้าผู้ใส่
อันนี้ก็สิบบ่
แมน
เอาอันใดเถอะ
โอ้ยเอาอันนี้แหล้วเนาะเดี๋ยวลายเออ
อันนี้บ่
อันนี้ยักษ์บาทท่านเนี่ย
ยี่จ้า
โอ้ย
โอ้ยเถอะ หน่วยเดียวก็กินบ่
หมูนี่จังสิบบาท
สิบบาทกับเพียงมันแดงเบิดแล้วตัวเมียน่ะเป็นตาหวานเลยเด้เนาะ
มันแสบบ่ฮังท้อง
พี่ขี้หนูอีแม่นั่นแหม่
ฮะอยี่ใส่อะขายดีๆเด้อเฮียแดง
จ้า
หวานบ่คือหมากอันนี้
ฮะ
บ้านมันขึ้นมา
มึงซีบอีกรอบกูขามึงแท้
ค่ะบรรยากาศตลาด
เอาปลาบ่
บ้านพญาพานพี่น้อง
ปลาน้ำหลานบ่
เอาซ้ำนี้ก่อนพญาพาน
ฮะไปท้ายมันจะเชิงสะโพก
พอกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีค่ะ